ก่อนที่เราจะเริ่มรายการเราต้องได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ
ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์
มีที่
ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิมันต่างกันไหมคะ
จริงๆไม่ต่างนะถ้าเครื่องไปรับที่บ้านได้ทุกคนเนาะโอเค
ค่ะถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วสิไม่งั้นจะลงได้ไง
ท่าอากาศยานลำพัง
โอเค
ลำปาง
ลำปาง
ไม่ได้ยินอะไรเลย
สวัสดีวันสงกรานต์
เอ้า
เฮ้ยสิครับ
ค่ะ
นึกว่าใคร
ว่านึกว่านักท่องเที่ยว
ลักษณะนี้คือยังไม่ได้นอนใช่ไหมคะ
time zone มันแบบ time zone มันคนละโซนไง
ค้ำเหรอ
ค้ำ
ทำคือเรา
ทุกแบบนี้คือค้ำแน่นอน
ผมนอนนะพี่นอน4 ชั่วโมง
คุณคิดเห็นอย่างไรกับการบินสุวรรณภูมิเวลา นัดตี 5คะ
ใส่ๆนะ
ไม่ใช่
ใส่ๆรู้อยู่แล้ว
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะ
ทุกคนต่างแยกย้ายพักผ่อน แต่พอดีเรามีงานก็เลยไม่ค่อยได้พัก
วันนี้นะคะวันที่ 13 เมษายน ก่อนที่เราจะเริ่มรายการเราต้องได้รับคำอวยพรจากผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ
ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์
มีที่ ไม่ไปทันก่อนตอนนี้
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ไทย
นี่โอเค รับพรแล้ว เลขาCamแพร่ค่ะซึ่งเราจะเดินทางไปลำปาง
พี่มีปัญหาพี่นอนมาพี่ทำคือทุกคนทำตัวปกติมันมีตัวค้ำอยู่ตัวเดียว
การเดินทางไปลำปางจริงๆเราแพร่แหละแต่ว่าเราต้องไป drop ที่ลำปาง ในรอบกี่ปีคะ
โอ้เพิ่งไปมาไม่นานกับพี่นะเรายังยืนยันว่าชอบขึ้นดอนเมืองมากกว่า
จริงไหมคะดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิมันต่างกันไหมคะ
จริงๆไม่ต่างนะถ้าเครื่องไปรับที่บ้านได้ทุกคนเนาะโอเค
พี่โต้งคะ
พี่โต้งจะหล่อพิเศษหล่อเกิน
ใช่วันนี้ สุวรรณภูมิกับดอนเมืองชอบที่ไหนคะ
ชอบสุไหโกลกครับ
เฮ้ย โอ้โหของดี
ซึ่งแน่นอนว่าวงเราเนี่ยเป็นวงที่วัย 40 บวกๆกันแล้ว ดังนั้นการจะค้ำแบบคราวที่แล้วแบบสมัยก่อนมันไม่ได้แล้วและเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคนก็คือพี่รีม ซึ่งดูท่าและวันนี้ เอ้ยจะหัวชนกันแล้วเหรอเอาไงนี่ อะไรกัน
ใส่มาหลายวันพี่อาจจะเลอะ
ตอนนี้นะคะสถานการณ์คือไม่มีใครสามารถรันอะไรได้เดี๋ยวเราไปรอพี่รีมก่อน
นั่นเป็นรันเคเนี่ยเคสดชื่นสุดเลย
เคปวดหัวไมเกรนอยู่เค
เมื่อก่อนเคยไปลำปาง
แต่ตอนนี้
นี้ ก็ไปลำปาง
โอเคค่ะ
เหมือนเดิม
ยังไงบ้างคะ
ไม่ปกติอยู่แล้วถ้าไปกับบางกอกแอร์เวย์มันไม่มีลำไซกลาง ก็บินได้ถึงเวลาเท่ากัน
<laughs> แต่ว่า
สั่นๆหน่อยแล้วโอเค
ที่หมุนหมุนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรุ่น เครื่องบินแบบ
ใบพัดเนี่ย
ฟิล์มนั่งเบาะไหน
ของใส่พอช่องหรือเปล่าแค่นั้น
เป็นนั่งกับพี่ว่านใกล้พี่ว่านนะคะ
เบอร์ไหนอะ
3B
โอ้ ไปเครื่องหน้าเลย
เชื่อเชื่อ ค่ะถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วสิไม่งั้นจะลงได้ไงอ่ะ
พี่ตาไม่คุยกับพี่อะค่ะ
จริงมีร้านที่อยากกินมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยววงจะ sound check ทันหรือเปล่าเป็นร้านที่พี่ชอบมากร้านดัง
ชื่อร้านอะไรคะ
เตี๋ยว
เออมันมีเวลาคือวงออกจากตรงนี้ได้ประมาณ11 โมงอะค่ะ
ปู่โย่งเลยว่ะ
เอาแต่พี่ว่าเขาไม่คุยกับพี่แล้วค่ะเพราะว่าเขาหลับไปแล้ว
มันร้อนพี่ฟื้น
ลงมาก็หนาวเลย
ลงหนาวเลยเหรอคะ
กินน้ำใสอะไรเงี้ย
โอเค
ค่าอากาศยานลำพัง
ลำปาง
ลำปาง ถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าร้านอะไร
ร้านดังเขาร้านดังอยู่แล้วฟรีมันแบบเดินทางก็บ่อยแล้วไม่บันทึกเลยว่าที่ไหนมันมีอะไร
ฟิล์มไม่ค่อยมาลำ ฟิล์มไม่ค่อยมาลำปาง
ปางที่บ้านในฟุ้งแม่อย่างนะเคยมากันบ่อยถ่ายรายการ นี่ครับเป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้เนาะ ตัวนี้ มาในชุด คอมโบ วายแองเกิลผมอะคิดว่าแปะไปมันควรจะแน่นกว่านี้เว้ยแต่ว่ามัน เนี่ยมัน
มันยึกยือยึกยือ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเช็คให้อีกทีนะว่าน้องชายผมเขาเอาไปแปะ กันรอยกันอะไรแต่ว่าเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าไม่ได้แปะอะไรนะนอกจากอีสติกเกอร์นี้ที่ติดเพราะว่ามีริ้วรอยเกิดขึ้นก็เลยติด มันเนี่ยมันน่าจะไม่น่าทำอย่างนี้ได้อะ
อ่า
นั่นแหละครับ
ค่ะฝากดูหน่อย
ฝากเป็นความรู้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยมันก็ควรจะโยนเข้าไปติดได้เลยปะวะ
อุ๊ยเอา
ไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย สงกรานต์สีสันมหัศจรรย์ พันปี เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงดังๆให้กับว่าน ธนกฤต
สนุกมาก หมายถึงว่าบรรยากาศงานน่ารักมากนะครับที่จังหวัดแพร่วังชิ้นนะครับ
คนดูส่งคอมเมนต์มาค่ะว่าพี่โกหกเพราะว่าเสื้อพี่ไม่เหมือนบนเวทีค่ะ
โอ้ ไม่เหมือนแล้วฮะเพราะว่าเมื่อกี้เปลี่ยนนี่อันนี้เหงื่อดูเนี่ยฮะจะดูไหมนะฮะ นี่ฮะ
<laughs>
มีแต่เหงื่อฮะเปียกกันหมดเลย
และที่สำคัญนะคะ แจ้งก่อนว่านี่คือของใหม่เอี่ยมยังไม่ได้ผ่าน
ไม่ก็คือว่าเมื่อกี้ผมพอดีว่าที่ห้องที่เขาพักรอเนี่ยเป็นห้องที่อยู่ บริเวณวัด วัดกลางใหม่แล้วผมก็เลยเดินไปกราบหลวงพี่มาบอกว่าหลวงพี่ครับถ้าเกิดเนี่ยผม เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแล้ววันนี้วันสงกรานต์เนี่ย ถ้าเปียกก็แย่แน่เลยเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นรถไปแล้วชื้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นโรคแบบเกี่ยวกับเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นรองเท้าวางอยู่เต็มเลยผมอาจจะขออนุญาตสักครู่ได้ไหมครับพี่บอกเอาเลย
แล้ว
เอาเลยเลือกเลย
ก็เลยไปหยิบมาเลย
ก็เลย นะครับจะใส่เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ใส่เพื่อประโยชน์ขอบคุณมากแล้วก็วันนี้ขอบคุณคนดูด้วยนะครับน่ารักมากๆมีโอกาสเจอกันใหม่เมื่อกี้ทางทีมงานทางอบจ.ทางจังหวัดแพร่ทางททท.อะไรก็บอกแล้วว่า วันนี้ทั้งพี่หลิวแล้วก็ผม ทำได้ค่อนข้างดีนะครับขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
ดีใจ
ไป